MBK นะครับ
อ๋อ โอเค
สยามพิวัตรเขาทำตัวของไอคอนพารากอนต่างๆพวกนี้ นะครับผมคิดว่าประสบการณ์หรือว่าเป็นโอกาสที่จะได้เป็นแคนดิเดตในการลงทุนตัวของ Digital Complex เนี่ยมีค่อนข้างสูงครับ
ครับ คุณ คุณแม็กช่วยเปลี่ยนกราฟ MBK หน่อยได้ไหมครับตอนนี้เป็นอมตะครับผม
อ๋อขออภัยครับผม อ่า MBK นะครับ
ครับ
แล้วก็เอ่อสำหรับตัวของแนวต้านแนวรับแล้วกันนะครับอันนี้เราก็ไปปรึกษาทางอาจารย์แชมป์มานะครับ อาจารย์แชมป์ถ้าใครติดตามรายการพิยุทธ์แล้วก็ชอบทางสายเทคนิคเนี่ยอาจจะพบอาจารย์แชมป์ค่อนข้างบ่อย
อืม ครับ
นะครับอาจารย์แชมป์ให้แนวต้านทางเทคนิคมาที่สิบเก้าบาทสำหรับตัวของ
ครับ
MBK นะครับแล้วก็แนวรับเนี่ยจริงๆแล้วอาจารย์แชมป์สะกิดสะกิดมาบอกว่าต่อรองราคาหน่อยนะครับรอ
ครับ
รับที่ประมาณสักสิบเจ็ดบาทห้าสิบ อืมถ้าย่อตัวลงมา
อืม
สิบเจ็ดบาทห้าสิบ เนี่ยสวยเลยนะครับก็จะเป็นจุดเข้าที่ดีครับผม
ครับ เนี่ย ราคาในกระดานตอนนี้กลางทางเลย สิบแปด บาท นะครับ
ครับ
อ่า ฉะนั้นนะครับเป็นทาง Technical นะครับตัวที่สาม นะครับ
ครับ
MBK